คือเรื่องราวในแวดวงตำรวจตอนนี้นะครับ โอ้โห มันเดือดจริง ๆ เหมือนเราดูหนังแอคชั่นสืบสวนสอบสวนเลยที่แบบสาดโคลนกันไปมาไม่หยุด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้ถึงแก่นเลย จากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาลหรือ
บิ๊กโจ๊กนั่นเอง
ใช่ครับ บิ๊กโจ๊กที่ออกมาเปิดหน้าชนแบบไม่เกรงกลัวใครเลย ภารกิจของเราวันนี้เนี่ยก็คือไม่ใช่แค่มาสรุปว่าเขาพูดอะไร แต่จะพยายามถอดรหัสกันดูว่าเกมนี้จริง ๆ แล้วมันมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ เป็นการต่อสู้ของคนในที่อยากปฏิรูปองค์กรหรือเอ่อเป็นแค่การเอาตัวรอดของคนที่กำลังหลังชนฝา
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะสิ่งที่บิ๊กโจ๊กทำเนี่ย มันเหมือนการเล่นหมากรุกการเมืองที่ถ่ายทอดสดให้คนทั้งประเทศดูเลยนะ คือทุกคำพูด ทุกข้อกล่าวหาที่เขาปล่อยออกมา มันมีเป้าหมายของมันไม่ใช่แค่การระบายอารมณ์ ซึ่งวันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะดูกันทีละตัวเลยค่ะว่า การเดินหมากแต่ละตาของเขาเนี่ย ตั้งแต่การพุ่งเป้าไปที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไปจนถึงการวิจารณ์นายกรัฐมนตรี มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลัง
งั้นเรามาเริ่มที่ตาแรกที่เขาเดินเลยดีกว่าครับ ซึ่งเอ่อดูเผินๆเหมือนจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อที่สุดเลย คือการไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะกรรมาธิการความมั่นคง
ค่ะ
ว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือผบตรเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ทำไมเขาถึงเลือกเปิดเกมด้วยวิธีที่ดูเป็นทางการขนาดนี้ครับ
นี่คือจุดที่คนมักจะมองข้ามเลยค่ะ การเริ่มต้นด้วยช่องทางราชการแบบนี้ มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่ากับดักทางกฎหมาย
กับดักทางกฎหมาย
ใช่ค่ะ บิ๊กโจ๊กอ้างว่าเขาเคยส่งหนังสือไปหาผบตร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี หกเจ็ด แจ้งเรื่องตำรวจอีกกลุ่มหนึ่ง ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาย ที่พัวพันกับเว็บพนัน
อ๋อ ซึ่งคนละกลุ่มกับ สองร้อย กว่านายที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
คนละชุดกันเลยค่ะ ต้องย้ำตรงนี้ การทำแบบนี้คือการสร้างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรว่าเขาได้แจ้งแล้ว
แล้วไทม์ไลน์ที่เขายกมาก็ก็ดูจะสนับสนุนข้อกล่าวหานี้เต็มที่เลยนะครับ คือแจ้งไปสิงหาปี หกเจ็ด แต่เรื่องเพิ่งจะถูกสั่งการเอาตอนปลายเดือนตุลาปี หกแปด
ทิ้งเวลาไปปีกว่าๆเลย
ใช่ครับ เขาถึงกับบอกว่ามันเป็นเรื่องตลกเลยทีเดียว
ประเด็นเรื่องเวลาปีกว่านี้แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญของการเดินหมากตานี้เลย มันไม่ใช่แค่ความล่าช้า แต่ในทางกฎหมายมันอาจจะถูกตีความได้ว่า เป็นการเอ่อจงใจประวิงเวลา
อืม
และที่มันยกระดับขึ้นไปอีกขั้นก็คือ วันที่เขาไปให้ข้อมูลที่กรรมาธิการ แล้วตัวแทนฝั่งตำรวจไม่มาเข้าร่วมประชุม
อ้าว
บิ๊กโจ๊กฉวยโอกาสนี้ทันทีเลยค่ะ ในการสร้างภาพว่าเห็นไหม ผมเตรียมข้อมูลมาเป็นตั้งๆ เพื่อจะชี้แจง แต่เขาไม่กล้ามาสู้หน้า มันเป็นการบีบให้สังคมมองว่าอีกฝ่ายกำลังหนีแล้วก็ไม่โปร่งใส
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเขาใช้กระบวนการที่เป็นทางการเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้ความไม่ชอบมาพากลของอีกฝ่ายเป็นอาวุธโจมตีกลับ นี่เองที่นำไปสู่ข้อกล่าวหาที่หนักขึ้นไปอีกขั้น ที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ความล่าช้า แต่เป็นสองมาตรฐานที่เกิดขึ้นอย่างโจ่งแจ้ง
ถูกต้องเลยค่ะ ความรู้สึกว่าตัวเองถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมนี่แหละ ที่เป็นเชื้อไฟชั้นดีในการปลุกกระแส เขาเปรียบเทียบกรณีของตัวเองที่ถูกสั่งให้ออกจากราชการอย่างรวดเร็วมาก กับกรณีของพลเรือต่อศักดิ์สุวิมลที่ถูกนัดให้มารับทราบข้อกล่าวหาในวันเดียวกัน แต่ก็ไม่มา
ครับ
แล้วก็อ้างว่าเรื่องของพลตำรวจต่อศักดิ์เนี่ยถูกดองไว้นานเป็นปีแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ ทางหนึ่งโดน action เร็วมาก
ค่ะ
แต่อีกทางถูกดองเรื่องไว้เป็นปี จนเขาอ้างว่าตอนนี้ตั้งกรรมการสอบวินัยไม่ได้แล้วด้วยซ้ำในระบบราชการเดียวกัน มันเป็นไปได้ยังไงครับ มันมีช่องโหว่ทางกฎระเบียบตรงไหน ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้
ประเด็นเรื่องหนึ่งปีนี้สำคัญมากค่ะ เพราะตามระเบียบแล้วการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงบางกรณีเนี่ยต้องเริ่มกระบวนการภายในเวลาที่กำหนด
ครับ
หากปล่อยให้ล่วงเลยไปก็อาจจะเท่ากับว่าปิดประตูการเอาผิดทางวินัยในเรื่องนั้นไปเลย นี่คือจุดที่บิ๊กโจ๊กใช้โจมตีว่าเป็นการดองเรื่องอย่างมีเจตนา ไม่ใช่แค่ความบังเอิญหรือความล่าช้าตามปกติของระบบ
หือ
เขาถึงกับเปรียบเปรยเลยนะคะว่า เส้นทางของเขาเหมือนมีแค่ป้ายเดียวคือไล่ออก แต่ของอีกคนมีถึง เก้า ป้ายให้แวะพัก มันคือการสร้างภาพความแตกต่างที่ชัดเจนจนคนฟังรู้สึกคล้อยตามได้ง่ายมาก
และยังมีการพาดพิงไปถึงคนอื่นด้วย อย่างรตอนวพล อดีตนายเวรของผบตร
ใช่ค่ะ
ที่โดนหมายเรียกคดีช่วยเหลือผู้ต้องหา แล้วบิ๊กโจ๊กก็ออกมาท้าเลยว่า อย่าอ้างเรื่องน้ำท่วมเพื่อเลี่ยงการไปพบเจ้าพนักงาน เหมือนเขาไม่ได้ต้องการจะชนแค่เบอร์หนึ่ง แต่กำลังไล่กิบคนที่อยู่รอบๆตัวด้วย มันมันเป็นแท็กติกอะไรครับ
เป็นการขยายแนวรบค่ะ เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายตั้งตัวได้ง่าย และเป็นการส่งสัญญาณว่าเขามีข้อมูลในมือเยอะมาก ไม่ได้มีแค่เรื่องใหญ่ ๆ แต่ลงลึกไปถึงระดับคนใกล้ชิดด้วย มันคือการสร้างแรงกดดันรอบทิศทางเลยค่ะทำให้ผบตรต้องพะวงหน้าพะวงหลัง ไม่สามารถทุ่มสมาธิมาจัดการกับเขาคนเดียวได้
โอเคครับ พอจะเห็นภาพการวางหมากแล้ว จากเรื่องการละเว้นหน้าที่มาสู่การชี้ให้เห็นสองมาตรฐานที่ตัวเองโดน ทีนี้มันก็ต้องมีคำถามต่อไปว่า แล้วแรงจูงใจเบื้องหลังของความไม่เป็นธรรมทั้งหมดนี้คืออะไร ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ชี้เป้าไปที่เรื่องใหญ่ที่สุด นั่นคือเรื่องเงินและผลประโยชน์
แน่นอนค่ะ follow the money เป็นหลักการสืบสวนที่คลาสสิกเสมอ และบิ๊กโจ๊กก็ใช้หลักการนี้ในการเล่าเรื่องของเขา เขาแบ่งเส้นทางการเงินที่เขาอ้างว่าเป็นปัญหาออกเป็นสองสายใหญ่ ๆ เลย สายแรกก็คือเงินจากเว็บพนันออนไลน์
ใช่เลยครับ เขาพูดถึงตำรวจ สองร้อย กว่านายบวกกับอีก สามสิบถึงสี่สิบ นายที่เขายื่นเรื่องไปแล้ว
อืม
แต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีใครถูกดำเนินการทางวินัยอย่างจริงจัง ยังทำงานตามปกติ เรื่องนี้มันน่ากลัวนะครับ เพราะมันหมายความว่าประชาชนที่ไปโรงพัก อาจจะต้องเจอกับตำรวจที่รับเงินจากเว็บพนันโดยไม่รู้ตัว มันบ่อนทำลายความเชื่อมั่นในระดับพื้นที่เลย
ส่วนอีกสายหนึ่งที่เขาเปิดขึ้นมา อันนี้ถือว่าเป็นข้อกล่าวหาที่แรงกว่ามาก คือเรื่องส่วยแต่งตั้งค่ะ
โอ้โห ประเด็นนี้รุนแรงจริง ๆ เพราะเขาไม่ได้พูดลอยๆ แต่มีการอ้างอิงถึงข้อมูลของคุณอัจฉริยะด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือมีการพาดพิงไปถึงภรรยาของผบตร แล้วก็อ้างว่ามีหลักฐานเป็นข้อความในไลน์ของผบตรด้วย การดึงคนนอกกับคนในครอบครัวเข้ามาในสมการแบบนี้ มันมีนัยยะอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
นี่คือการยกระดับการโจมตีไปอีกขั้นเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การกล่าวหาลอยๆแล้ว แต่เป็นแท็กติกที่จงใจดึงบุคคลภายนอกที่เป็นที่รู้จักในฐานะนักเปิดโปงอย่างคุณอัจฉริยะเข้ามาเพื่อเพิ่มน้ำหนัก
อืม
และการพาดพิงถึงสมาชิกในครอบครัว มันทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องส่วนตัวและอื้อฉาวมากขึ้นทันที จากเรื่องในองค์กรกลายเป็นเรื่องที่สังคมอยากรู้อยากเห็น มันกดดันให้อีกฝ่ายต้องออกมาตอบโต้ในเกมที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนเริ่ม
แล้วเขาก็เสริมด้วยเรื่องเล่าที่ทำให้คนฟังเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก อย่างเรื่องที่อ้างว่าได้ข้อมูลจากตำรวจภาค สี่ ว่าการเลื่อนตำแหน่งจากรองสารวัตรเป็นสารวัตร
ค่ะ
ต้องใช้เงินหลักล้าน ถึงขั้นต้องไปกู้หนี้ยืมสินจากสหกรณ์มาจ่ายค่าตำแหน่ง
การยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมแบบนี้มันทรงพลังมากนะคะ มันทำให้ข้อกล่าวหาเรื่องการทุจริตเชิงระบบที่ดูเป็นนามธรรม กลายเป็นเรื่องราวที่มีชีวิต มีคนที่ต้องเดือดร้อนจริงๆ
จริงด้วยครับ
มันเปลี่ยนจากตัวเลขในบัญชีกลายเป็นเรื่องของนายตำรวจคนหนึ่งที่ต้องเป็นหนี้เพื่อความก้าวหน้าในอาชีพ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริง มันสะท้อนว่าระบบมันผุพังไปถึงรากแล้วจริง ๆ ค่ะ
แต่แต่จุดที่ผมคิดว่าน่าประหลาดใจที่สุด และอาจจะเสี่ยงที่สุดสำหรับตัวเขาเอง คือการที่เขาได้ไม่ได้หยุดเกมนี้ไว้แค่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
แต่อยู่ๆก็กระโดดไปวิจารณ์การทำงานของนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลโดยตรงเลยอะโดยเฉพาะเรื่องการจัดการน้ำท่วมที่หาดใหญ่ มันมันดูเหมือนเป็นการข้ามรุ่นไปหน่อยไหมครับ เขากำลังคิดอะไรอยู่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ การขยายเป้าโจมตีไปถึงนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของข้าราชการทางประเทศเนี่ย เป็นการเดินหมากที่เสี่ยงสูงมาก แต่ก็ให้ผลตอบแทนสูงเช่นกันหากทำสำเร็จค่ะ
ครับ
ยกลงพื้นที่ไปแจกของเป็นจุดๆ มันคือการสิ้นเปลือง ไม่ได้แก้ปัญหาภาพรวม
สังเกตไหมคะว่า เขาไม่ได้วิจารณ์ลอยๆ แต่เขาสร้างตัวเองให้เป็นผู้รู้ด้วยการเสนอทางออก
อ๋อ
เขาบอกว่านายกควรตั้งวอร์รูมที่กรุงเทพ แล้วระดมทรัพยากรทั้งโดรน ทั้งเจ็ตสกีจากอาสาสมัครทั่วประเทศลงไปช่วย โดยรัฐเป็นคน support ค่าใช้จ่าย นี่คือการวางตำแหน่งตัวเองเป็นคนทำงานที่เข้าใจปัญหาจริงในสนาม ตรงข้ามกับภาพของนักการเมืองที่ลงไปเพื่อแค่ถ่ายรูป มันเป็นเกมภาพลักษณ์ที่แยบยลมาก
แล้วเขายังเชื่อมโยงเรื่องนี้ไปถึงการแต่งตั้งโยกย้ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดที่เขาพยายามจะผูกทุกเรื่องเข้าด้วยกัน เขาวิจารณ์การแต่งตั้งนอกวาระของนายก เช่นการย้ายผู้ว่าสงขลาในช่วงก่อนเกิดวิกฤตพอดี
ครับ
ทำให้คนใหม่ที่มายังไม่เข้าใจพื้นที่ หรือการที่ตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนชยังว่างอยู่ เขากำลังสร้างเรื่องเล่าที่ใหญ่ขึ้นว่า เห็นไหมที่ประเทศมีปัญหาที่ประชาชนเดือดร้อน มันเป็นเพราะการบริหารที่ผิดพลาดของนายก ที่เน้นเรื่องการเมือง การคุมอำนาจมากกว่าการแก้ปัญหาให้ประชาชน และเรื่องของผมก็เป็นแค่หนึ่งในอาการของโรคที่ใหญ่กว่านี้
ฟังดูแล้วนี่คือการเปิดศึกทุกทิศทางจริง ๆ นะครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดที่คุยกันมา มันคือการวางเรื่องราวอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เริ่มจากสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองด้วยการร้องเรียนเรื่องการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ของผบตร
ค่ะ
จากนั้นขยายผลไปสู่ประเด็น สอง มาตรฐานที่คนฟังเข้าใจง่าย แล้วก็เปิดไพ่ใบใหญ่ที่เป็นเหมือนแรงจูงใจของทุกอย่าง คือเรื่องทุจริตคอร์รัปชันทั้งส่วยพนันและส่วยแต่งตั้ง
อืม
และสุดท้ายคือการลากเกมทั้งหมดขึ้นไปสู่เวทีระดับประเทศ โดยชี้เป้าไปที่นายกรัฐมนตรี ว่าเป็นต้นตอของปัญหาการบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพ
ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นรอยร้าวที่ลึกมากภายในสถาบันตำรวจ และมันกำลังสั่นคลอนความเชื่อมั่นของสาธารณชนอย่างรุนแรง ไม่ว่าเบื้องหลังของบิ๊กโจ๊กจะเป็นการสู้เพื่อความถูกต้องหรือเพื่อตัวเองก็ตาม แต่สิ่งที่เขาทำคือการลากเอาปัญหาที่คนอาจจะแค่ซุบซิบกันในวงใน ออกมาแผ่กลางแดดให้สังคมได้เห็นและตั้งคำถามอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
เป็นมหากาพย์ที่ต้องจับตาดูกันยาวๆเลยครับว่าแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นรูปธรรมได้บ้าง หรือสุดท้ายมันจะเป็นแค่พายุในถ้วยชา
ค่ะ และเมื่อเราพิจารณาข้อมูลทั้งหมดที่เราได้คุยกันมา ซึ่งมาจากมุมมองของคนในระบบที่ลุกขึ้นมาท้าทายโครงสร้างอำนาจเดิม มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายนะคะว่า การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่แท้จริงในองค์กรขนาดใหญ่และซับซ้อนแบบนี้ จะสามารถเกิดขึ้นจากแรงผลักของคนในที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ได้สำเร็จ หรือว่าท้ายที่สุดแล้วมันจำเป็นต้องอาศัยแรงกดดันจากพลังอื่นนอกระบบเข้ามาแทรกแซงอยู่ดี ซึ่งนี่อาจจะเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปค่ะ